ผู้หญิงกับความสวยเป็นของคู่กัน ทุกคนเห็นด้วยใช่ไหมคะ มนุษย์แม่อย่างเราจะปล่อยให้ล่วงโรยไปตามกาลเวลา ไม่ใช่ซะละ เวลาก็ไม่ค่อยมีก็พูดแต่แบบนี้ว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา สุดท้ายตัดสินใจลากเพื่อน หรือเพื่อนลากไปก็ไม่รู้ Bella Vita Beauty Club งงไหมอยู่ดีๆ ฉันก็มาปรากฏตัวที่นี่แล้ว จะว่ามาบ่อยก็ไม่บ่อยนะคะ เพราะว่าจะเลือกมา maintain ตัวเองปีละครั้งถึงสองครั้ง ที่นี่เขามีคุณหมอที่เชี่ยวชาญเป็นกันเองหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ แล้วก็เราอยากได้แบบไหนก็สามารถที่จะบอกได้เลย คุณหมอจัดให้ทุกตรง น้องๆ พนักงานทุกคนก็บริการเป็นกันเองมาก ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเบลล่าคลินิกถึงสามารถครองใจคนและดำเนินกิจการมาได้ถึง 10 ปี
ก็ต้อง
ขอแสดงความยินดี Anniversary ครบ 10 ปีนะคะ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเบลล่ามาโดยตลอด ก็ขอให้คลินิกนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาช่วยดูแลพวกเราให้ยังคงความสวยงามอย่างนี้ตลอดไป อ๋อไม่สิ เราต้องสวยยิ่งขึ้นกว่านี้ Happy Anniversary นะคะ